Say hi ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผม ReD_MasKer นะฮะ ก็เราได้ละทิ้งความเป็นทีวีไปละ โอเค ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะฮะ หรือว่านี่เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของเขากันดีกว่า นี่คือ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ขีดสอง ใช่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 อันนี้คือขีดสองนะท่านผู้ชม ขีดสองคือคนนะฮะ ส่วน เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด คือสถานที่นะฮะ อ่า เผื่อใครไม่รู้ ก็ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเรานะฮะ แต่ถึงมืดเมื่อไหร่แล้วก็บังใครแน่นอน อุ้ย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 วิ่งเลย อุ้ย เอ้าตีตีเขาอยู่ดีๆมาตีเราเฉยเลย อุ้ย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 เจ็บ อ่าจะตายแล้ว อุ้ย โอ้โอ้ตัวเล็กแต่มันหนัก โอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วกดจีกดจี หิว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 เอาดิเอาดิหิวแข็ง โอ้โอ้เจ็บ อุ้ย อ้อ เอือก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หิวหิวแข็งหิวแข็ง โอ้ยตัวตัว มันโอ้ยจิ๋วจะแจ๋ว โอ้ยเลิกตีทุกทีอุ้ย ไม่ได้ช่วยไม่ได้ เอ้าไม่มียาแล้ว เอ้ยแบนเนต จึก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 จุกจุก เพื่อนเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อน เอ้า อือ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 เลือดฟรี โอเคเพื่อนขอบคุณมากไปแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม อิ้ว โคตรชั่วเลย อะไรอะไร
Oh,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Excuse me.
แค่วันแรกกูก็ไม่รอดแล้ว ท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วสิว่ามันบังใครยังไง โต๊ะใบเนี้ยที่เราจะทำให้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวรอด เอ้ยไม่ใช่ผมจะตัดไปตอนกลางคืนเลยดีกว่านะ ตอนเช้าน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ไป let's go เอา แย่ละ โอ้แย่ละ ไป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  ไปไปไป อาหาร อาหารอาหารอาหาร อาหาร ต้องหาอาหารแล้ว จะทันไหมวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วผมกำลังกลับบ้านครับพี่ Excuse me ขณะนี้ห้างของเราได้ทำการปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้มนุษย์ โอ้ยอุ้ย จะกลับบ้านแล้วพี่ ผมจะกลับบ้านแล้ว เฮ้ย ว้าเรียบร้อยข้ารอดแล้วเว้ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านผมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ขอแนะนำบ้านหลังนี้คือ bedroom นะฮะท่านผู้ชม เออเออแต่ไปถึงเป็น bedroom เราดูดิเตียงเต็มเลย โอเค วางอาหารจ้าไฮยะ โอเค ยังไม่ไป ตอนแรกนึกว่าไปแล้ว เราจะกินก่อนเลย เก็บมา กินก่อนเลยครับ อึบ ยังไม่ไปอีกเหรอฮะ เออ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาพังบ้านเราได้ ไม่มีหรอก บ้านเราแข็งแกร่งสุดๆบอกเลย จะไปเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบ้านหลังนี้ คอยดูเถอะ ก็ตอนนี้ยังไม่ตกแต่งอะไรนะ แต่ก็น่าอยู่อ่ะ แต่ก็น่าอยู่อ่ะ เออ น่าอยู่อ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ในบ้าน หลังเล็กๆ ที่เรียกว่าเบดรูมของผมนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการรอเวลาให้มันเช้าอยู่นะฮะ แล้วเมื่อเช้าเมื่อไหร่ผมก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบ้านหลังนี้ โดยไม่รีรออะไร อ่า มาแล้ว โอ้ย โอ้โหตกใจหมด โอ้ย เอ้าต่อยกูได้ไง ไอ้เลว มันเช้าอยู่ อ้าว กูฟ้องร้องแน่ <laughs> ต่อยกูได้ไงวะ อุ้ย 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 ต่อยกูได้ยู่เลย อุ้ย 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 พี่ พี่ต่อยผมหน้ายู่เลยพี่ โอ้ย อ่า เจ็บ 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 โอ้โห มัดยังหนักเลย อุ้ย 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 holy shit ไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รับฟังเว้ย เอามันใหญ่ไปว่ะ ไม่ได้ว่ะ มันใหญ่เกินบ้านผมไปว่ะ ไอ้นี่ก็มาเลิกต่อยสักทีดิเฮ้ย นี่ นี่ เออ ท่านผู้ชมนี่ไงนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู เราไม่มีศิลปะในหัวใจ มีไปทำไม ในเมื่อหัวใจก็ไม่มีด้วยซ้ำ เอ๊ะ นี่ไงท่านผู้ชม ทำไมผมถึงทำอย่างนี้รู้ไหม นี่ไง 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 เดี๋ยวให้ดูนะ ดีๆ โด ระดับผม นี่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  อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าสีแดง เอาละกู เฮ้ย อุ้ย โอ้ มันอัดมุม มันอัดมุม Excuse me โอ้ย อากอากอืออือ
Excuse me.
อ้วก มึงต่อยกู ต่อย ต่อยพอแล้วพี่ ผมพอแล้ว ต่อยจน เมา คืนนี้มันเป็นคืนสีแดงไง คืนสีแดงเลยนะท่านผู้ชม ขอโทษครับท่านผู้ชม ถ้าเสียงไมค์ผมเบาไป แต่ตอนนี้มันเป็นคืนสีแดงเลยนะท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันต่อยแบบ โอ้ ต่อยที่หน้ายู่เลย ป้าบ เละอะความอยู่รอด เราอยู่รอดก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งเอาสวย รู้สึกว่ามันจะกระโดดสูงขึ้นใช่ไหม แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น อุ้ย โอ้ เอื้อ อุ้ยขอโทษพี่ ผมแค่แกล้งเล่น เออเออเออโอ้ ผีเข้าแล้ว เออ เออ ขอโทษพี่ ผมแค่แกล้งเล่นเองดุ้งหมด ตอนแรกก็นึกว่าไปทำอะไรกันแล้ว ไปแล้วนะ จริงนะ ไปจริงนะ
Excuse me, the store is now closed.
มาเร็วมา เร็วอุ้ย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 ติดติดติด
Please exit the building.
กูไฟต้องลดความอ้วนแล้วกู เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Excuse me, the store is now closed.
เข้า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 
Please exit the building.
มาดิมาดิมาดิเฮ้ย อะไรอ่ะ มัน มัน super jump ท่านผู้ชม มัน super jump ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เช้าแล้ว ไม่ต้องกลัว ข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะ นั่นไงบอกแล้วเดี๋ยวก็เช้าแล้ว เอาละท่านผู้ชม ผมมีความคิดอะไร ผมติ้งอะไรได้อย่างหนึ่งท่านผู้ชม นี่ ผมจะทำบ้านให้ใหญ่ๆเลย นี่ เดี๋ยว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 มีลมเข้าไหม ไม่มีหรอก เชื่อผม มันต้องเชื่อด้วยเหรอวะ มีก็ต้องขอโทษด้วย คลิปนี้คือมาถ่ายให้หายคิดถึงเฉยๆ หุย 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 เอาอะ เอาเรื่องค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง หลุด หลุด โทษ โทษ เอาวะ ท่านผู้ชม มันกำลังมาละ อาณาจักรของข้า อาณาจักรที่ข้าได้สร้างขึ้นมานะ ถึงมันจะไม่รู้มากมายไก่กอง แต่มันก็สามารถเอาตัวรอดจากพวกแกได้แล้วนะ มันเสียดายนะท่านผู้ชม มันไม่มีตัวที่พังบ้านได้ ถ้ามีตัวพังบ้านได้นะ สนุกแน่งานนี้ ทำไว้ตั้งนาน พังบ้านแบบพุ่มเดียวร่วงอ่ะ อื้อหือ สุดยอดเลยเว้ย เนี่ย เสร็จละ ยัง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  เพื่อความปลอดภัย นี่นี่นี่ อ่า control shift อ่า เรียบร้อย นี่ไง เออ แล้วก็ เนี่ย ให้ดูเลย ให้ดูเลยท่านผู้ชม ผมจะให้ดูอะไรดีๆ อุ้ยมันรสมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นศูนย์เก็บอาหาร ชั้นดี อ่า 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 ติด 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 นี่ท่านผู้ชม แล้วผมก็จะเอาตะเกียบ เอ้ย ไม่ใช่ เอาโคมไฟมาไว้นี่ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับบ้านของเรา เราจะตั้งชื่อให้บ้านหลังนี้ว่า Bedroom เฮ้ย Bed Home ก็น่าสนนะท่านผู้ชม เอาชื่อ Bed Bed Home แล้วกัน อยู่ใกล้ด้วย อยู่ใกล้ด้วย ไม่เป็นไรคุณผู้ชม อึ๊บ เนี่ย แค่นี้ก็รอดแล้ว ไม่มีตัวเดินมาพังบ้านข้าได้ ถ้ามีตัวมาพังบ้านเราได้นะ ถ้ามีตัวเดินมาพังบ้านเราได้นะผู้ชม คือแบบ คือ คือแบบอะ เออ คือแบบอะ คือแบบเราได้ปิดคลิปเลยอะ เอ้ย นี่ดูดีขึ้นเลยนี่เห็นไหม บอกแล้ว ดรอป นะ รู้สึกอุ่นใจ บอกไม่ถูก รู้สึกภาคภูมิใจกับบ้านหลังนี้มากเลยนะผู้ชมบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร กลับแล้ว กูกลับแล้ว ไม่เอา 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 ไม่ ไม่ดี ไม่งาม แล้วไงต่อท่านผู้ชม ผมก็ต้องขยายอาณาเขตเรื่อยๆเหรอ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า เกมมันไม่ค่อยมีอะไรท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว ถ้ามันอัปเดตมีตัวอะไรแปลกๆเข้ามานะท่านผู้ชม คือว่าสนุกอ่ะ อาจจะสนุกกว่าเดิมก็ได้ ถ้าอัปเดตมีตัวอะไรแปลกๆที่สามารถพังบ้านได้นะ แต่ชื่อเกมมันบอก เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ไง โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ไปละ บ๊ายบาย ใครที่มาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วเห็นของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ เต็มที่ครับ เต็มที่ครับ <laughs> โอเค ก็ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you later and see you.